สบายดีพี่น้องป้องไปโมคูสโกุลเมื่อเนี้นเขามากินเขานอกบ้านนอกบ้านอยู่ในหลังบ้านบอมันนอกสถานที่เดี๋ยวเห็ดปิ้งคอนดอกให้ลูกซ้ายกันปิ้งหลายบอเข้าหงปิ้งหลายมันแซ่บบมันแซ่บ กลิน่นเ้ทุรักทุเล่เดื้อกินสุกเลยลืมหงเขาบาันหงเขาตามลังาอาหารลแล่เหล่ะบัดนี้นะเข่ากระสุกพอดีเนาะบางยาเนียลืมหงเข่าไปหงเข่าไหมนี่อันแกงเขากันเอามาตั้งแบบนี้เลยเนาะสดฮ้อนๆแบบนี้เลยกินแบบฮ้อนๆเลยลูกซ้ายกัน กินข่าวกบฮอดดอกข้างๆกินไปน้ำเลนโัพท์ไปน้ำอันนี้กันนะมาเอามากินกันเลยเอาใช่ไหมเอาเขานี่เทลงนี่ก่อนไห้มันอุ่นเนาะเออพอแล้วพอแล้วพอเต็มละเอาโตขวมเสรแล้วเนาะมากินข้าวมัมกนพี่น้อง แซ่บแน,นวนวบังอันแกงสมไข่ปาน,นุณนะไข่บาหญ่เลยไข่ญ่อีกอืมน้ำพริกถังบ่วงแซ่บคับ น้ำซุปพอดีบอโอเคบอสะได้กินอันห้อนอันนี้แมนนันลวกจิ้มวาซาบิ อันนี้มันเนื้อปลานะลวกจิ้มวาซาบิตั้งแต่เือ <c oughs> จิือโศกนะ แกงกันฮ่อนอนิ่มแล้วลูกอนะ่ะขึ้นเล่นโทัพท์ัเพยสิ ม hey ันสะบีกเซบเนาะเือนดังเก็บของแล้อก uh> um> ็อ่านเนียนจะบแตกบแตก าตายบดต,ตานออ่นกิบนบดก็คืออันนี้ก็ยังเมนไครด้เยซอกอันตอนเน่นอนท่วนหมก มาเว้ยไวรุ่นตีกันละญาติผู้สาวกันญาติแฟนกันอืมญาติครูสาวกันอืมญาติครัวกันโอ้ครัว <c oughs> ไปเร็วเทียบแล้วลูก Terima kasih telah <laughs> menonton! เขียวใช่ไหมอิมันเขียวหมดจิ้วเลย khỏi bà Hơi Bà khỏi bà Thấy xoài hàng thẻo yeah. อย่างเฮี้ยลูกอิมค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆมาสบายดีพี่น้องก้องไปดูกหึ 嗯。<laughs> 嗯。嗯。 ซบเนาะนํกับมันดีเะอโอ้ยตักกดมือบาดนี้มืออยาบีๆ Bòn Xin tiếp tục โบมันหลายเนาะพอดีเสีย อย่าเฝ้าอิ่ม ไม่หนาซื้อป่ามาจุ่มด้านนอกนี้มัมน <c oughs> มนี่จิ้มเจ <c oughs> มลเราเปิดหมอนห้อนแล้วก็จุ่มจำเจลด้วยลวกเทอร์ละตอนอืมเพราะว่ามีมะเป็ดมาเด็ดหรอก ลืมนะเราเนะรั่วออกมาเลย ไข่มื่อกีห่หลายไปเดี๋ยวเราเอิ้นแม่ด้วยเผ็ดเผ็ดเฮินเขิน เปลี <t ương> ่ยนติดปาก เสียงน้ำกันเลจอดจอดหยัำถึกหมอน yang petuan yang ban pising. Ini sih. คลิปนี่อาแล้วน้องพี่น้องเราจะจบคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปโซ้อยต่อหลังไหมสำหรับใครเลี้วมาคลิปนี้เราก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้คือจ,จบไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อกันมาในคลิปต่อไปสบายดีบ๊ายบาย